นิทานเรื่องเต่าผู้สร้างสวนสวรรค์ ในดินแดนที่สวยงามและมีความอุดมสมบูรณ์ มีป่าเขียวขจีที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และดอกไม้ที่มีสีสันสดใสในทุกฤดูกาล ป่าที่นี่เป็นบ้านของสัตว์ต่างๆ ที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แต่มีสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไป คือสวนที่สวยงามที่สามารถทำให้ป่าทั้งหมดรู้สึกถึงความสุขและความสงบได้ เทอรี่เป็นเต่าผู้ชื่นชอบธรรมชาติและมีความฝันที่จะสร้างสวนที่งดงามให้กับป่าแห่งนี้ เทอรี่เป็นที่รู้จักในฐานะที่เป็นสัตว์ที่มีความคิดสร้างสรรค์และรักการทำงานในสวน เธอมีความรู้เรื่องการปลูกต้นไม้และดูแลดอกไม้ และเธอเชื่อว่าสวนที่สวยงามจะทำให้ป่ามีชีวิตชีวาและสร้างความสุขให้กับสัตว์ทุกตัวได้ วันหนึ่งเทอรี่ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นสร้างสวนสวรรค์ในป่า เธอเดินไปหาสัตว์ต่างๆ เพื่อบอกพวกเขาเกี่ยวกับแผนการของเธอ เพื่อนๆ เทอรี่พูดกับกลุ่มสัตว์ ฉันมีความฝันที่จะสร้างสวนสวยงามในป่าแห่งนี้ ที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขและรู้สึกถึงความสงบ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากพวกคุณในการทำให้ความฝันนี้เป็นจริง สัตว์ทุกตัวในป่าฟังด้วยความสนใจและตัดสินใจที่จะช่วยเทอรี่ในการสร้างสวน ทุกคนเริ่มมีความหวังและตื่นเต้นกับโครงการนี้ การสร้างสวนไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเทอรี่และเพื่อนๆต้องเริ่มจากการหาที่ดินที่เหมาะสม การเตรียมดิน การเลือกต้นไม้และดอกไม้ที่เหมาะสม การดูแลรักษาสวน แต่เทอรี่มีความมุ่งมั่นและเต็มใจที่จะทำงานหนักเพื่อให้สวนสวยงามเป็นจริง เริ่มต้นด้วยการเลือกพื้นที่ที่ดีที่สุดในป่า เทอรี่และเพื่อนๆได้ร่วมกันทำการขุดดินและเตรียมพื้นที่สำหรับการปลูกต้นไม้ พวกเขายังต้องหาทรัพยากรต่างๆ อย่างเช่น น้ำและปุ๋ย เพื่อให้ต้นไม้เติบโตอย่างดี ในระหว่างการทำงาน เทอรี่และเพื่อนๆ ได้พบกับอุปสรรคหลายอย่าง เช่น ฝนตกหนักที่ทำให้ดินโคลนและสัตว์บางตัวที่เข้ามาขุดรากต้นไม้ แต่พวกเขาไม่ยอมแพ้และร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหา การทำงานร่วมกันของพวกเขาเริ่มเห็นผล เมื่อดอกไม้เริ่มบานและต้นไม้เริ่มเติบโต สวนที่เคยเป็นเพียงความฝันก็เริ่มกลายเป็นความจริง เทอรี่รู้สึกภูมิใจและพอใจที่เห็นความสำเร็จของพวกเขา วันหนึ่ง ขณะที่สวนเริ่มสวยงาม เทอรี่และเพื่อนๆ จัดงานเฉลิมฉลองเพื่อเปิดสวนสวรรค์ให้กับทุกคนในป่า ทุกคนมาร่วมงานและสนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นในสวน ในงานเฉลิมฉลอง เทอรี่ได้พูดคุยกับสัตว์ทุกตัว และบอกพวกเขาว่า สวนนี้เป็นผลมาจากความร่วมมือและความมุ่งมั่นของทุกคน การทำงานร่วมกันทำให้เราสามารถสร้างสิ่งที่งดงามและเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้ สัตว์ทุกตัวในป่าฟังและเห็นพ้องกับสิ่งที่เทอรี่พูด พวกเขาเข้าใจว่าความสำเร็จที่แท้จริงมาจากการทำงานร่วมกันและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วันเวลาผ่านไป สวนสวรรค์ของเทอรี่กลายเป็นสถานที่ที่สัตว์ทุกตัวมารวมตัวกัน เพื่อพักผ่อนและเพลิดเพลิน พวกเขามักจะจัดกิจกรรมในสวน อย่างเช่น การเฉลิมฉลองเทศกาลและการสังสรรค์เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ในชุมชน เทอรี่รู้สึกภูมิใจที่เห็นสวนสวยงามและเห็นทุกคนมีความสุข เธอรู้ว่าความพยายามและความร่วมมือของทุกคนทำให้สวนนี้เป็นจริงและสร้างความสุขให้กับชุมชน สุดท้ายเทอรี่และเพื่อนๆได้เรียนรู้ว่าการทำงานร่วมกันและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างสิ่งที่ดีและทำให้ชีวิตของทุกคนดีขึ้น หลังจากที่สวนสวรรค์ของเทอรี่เปิดให้กับสัตว์ทุกตัวในป่า ทุกคนมีความสุขและชื่นชมกับความงดงามของสวนใหม่ แต่การสร้างสวนสวยงามยังไม่สิ้นสุด เทอรี่รู้ว่าการดูแลรักษาสวนให้สวยงามและยั่งยืนต้องการความพยายามและการดูแลอย่างต่อเนื่อง วันรุ่งขึ้น เทอรี่และเพื่อนๆเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำงานในสวนเพื่อดูแลต้นไม้และดอกไม้ที่เติบโตขึ้น เทอรี่ได้จัดทำแผนการดูแลสวนอย่างละเอียด โดยมีการแบ่งงานให้กับทุกคน เช่น การรดน้ำต้นไม้ การกำจัดวัชพืช และการตรวจสอบสุขภาพของต้นไม้ เพื่อนๆของเทอรี่ได้เรียนรู้ที่จะทำงานเป็นทีมในการดูแลสวน พวกเขาสร้างตารางเวลาสำหรับการดูแลสวนและแบ่งปันหน้าที่กันอย่างมีประสิทธิภาพ แต่แล้วอุปสรรคใหม่ก็เข้ามาเยือนป่า สัปดาห์ถัดมาฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน น้ำในสวนเริ่มท่วมและดินกลายเป็นโคลน สิ่งนี้ทำให้ต้นไม้และดอกไม้ในสวนได้รับความเสียหาย เทอรี่และเพื่อนๆต้องเร่งดำเนินการเพื่อป้องกันไม่ให้สวนได้รับความเสียหายมากขึ้น เราต้องหาวิธีในการจัดการกับน้ำที่ท่วม เทอรี่กล่าว เราต้องทำให้แน่ใจว่าน้ำจะไม่ทำลายสวนของเรา เทอรี่และเพื่อนๆเริ่มสร้างระบบระบายน้ำโดยการขุดร่องน้ำและสร้างแนวป้องกันน้ำ การทำงานหนักของพวกเขาช่วยลดผลกระทบจากน้ำท่วม และพวกเขาสามารถช่วยต้นไม้และดอกไม้ให้กลับมาฟื้นตัวได้ ในขณะเดียวกัน เทอรี่ได้รับความช่วยเหลือจากสัตว์ในป่าที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ เช่น บีที่รู้วิธีการควบคุมการระบาดของศัตรูพืช และกระต่ายที่มีความสามารถในการสร้างโครงสร้างป้องกันน้ำ พวกเขาร่วมมือกันในการจัดการกับปัญหา และทำให้สวนกลับมาสวยงามอีกครั้ง เมื่อสวนกลับมาสวยงามและได้รับการดูแลอย่างดีแล้ว เทอรี่รู้สึกถึงความสำเร็จ แต่เธอก็รู้ดีว่า การทำให้สวนอยู่ในสภาพดีตลอดเวลา ต้องการการทดสอบความสามัคคี และการทำงานร่วมกันของทุกคน เทอรี่ตัดสินใจจัดงานเฉลิมฉลองเพื่อขอบคุณเพื่อนๆ และสัตว์ทุกตัวที่ช่วยในการดูแลสวน งานเฉลิมฉลองนี้มีทั้งการแสดงศิลปะ การแข่งขันกีฬา และการแบ่งปันอาหารและเครื่องดื่มที่ทำจากผลผลิตของสวน งานเฉลิมฉลองนี้มีความสำคัญมาก เพราะเป็นการส่งเสริมความสามัคคีและความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์ในป่า ทุกคนร่วมมือกันในการจัดเตรียมงาน และมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆด้วย ในระหว่างงาน เทอรี่ได้พูดถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกันและความสามัคคี วันนี้เราได้เห็นว่าการทำงานร่วมกันทำให้เราสามารถสร้างสิ่งที่งดงามและทำให้สวนของเรายั่งยืน การช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้เราสามารถเผชิญกับความท้าทายและทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ทุกคนในงานเฉลิมฉลองรู้สึกถึงความหมายของคำพูดของเทอรี่ และพวกเขาเห็นพ้องว่าการทำงานร่วมกันและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างชุมชนที่แข็งแกร่งและมีความสุข ไม่นานหลังจากงานเฉลิมฉลอง สวนเริ่มพบกับความท้าทายใหม่ เมื่อฤดูหนาวมาถึง น้ำแข็งเริ่มปกคลุมสวน และทำให้ดอกไม้บางชนิดไม่สามารถเติบโตได้ เทอรี่และเพื่อนๆ ต้องหาวิธีในการดูแลสวนในช่วงฤดูหนาว เราต้องหาวิธีในการป้องกันต้นไม้และดอกไม้จากน้ำแข็ง เทอรี่กล่าว เราจะต้องคิดค้นวิธีใหม่ในการดูแลสวนในช่วงฤดูหนาว เทอรี่และเพื่อนๆ เริ่มทดลองหาวิธีใหม่ๆ เช่น การสร้างที่พักพิงสำหรับต้นไม้ และการใช้วัสดุป้องกันน้ำแข็ง การเรียนรู้จากความท้าทายใหม่ ทำให้พวกเขาเข้าใจถึงความสำคัญของการเตรียมตัวและการปรับตัว ในช่วงฤดูหนาว พวกเขายังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชที่สามารถเติบโตในสภาพอากาศที่เย็น และการใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์ในการให้ความอบอุ่นแก่ต้นไม้ การทดลองและการเรียนรู้ทำให้สวนของพวกเขายังคงสวยงามและเติบโตได้ในช่วงฤดูหนาว เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง สวนเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เทอรี่รู้สึกภาคภูมิใจในความสำเร็จของเธอและเพื่อนๆ เธอเริ่มคิดถึงวิธีที่จะช่วยให้สัตว์ในป่าเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลสวนและการทำงานร่วมกัน เทอรี่จัดการเรียนรู้และสอนวิธีการดูแลสวนให้กับสัตว์อื่นๆ เธอสอนพวกเขาเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ การดูแลดอกไม้ และการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในสวน การเรียนรู้และการแบ่งปันทำให้สัตว์ทุกตัวในป่ามีความรู้และทักษะในการดูแลสวน พวกเขาเริ่มนำความรู้ที่ได้รับมาใช้ในการดูแลพื้นที่ของตนเอง และช่วยกันสร้างสิ่งดีๆให้กับป่า เวลาผ่านไปสวนของเทอรี่กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ ทุกคนในป่ามีความสุขกับการมีสวนที่สวยงามและมีสุขภาพดี สวนนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือและความสามัคคีในชุมชน เทอรี่และเพื่อนๆได้เรียนรู้ว่าการทำงานร่วมกันและการแบ่งปันความรู้เป็นสิ่งที่ทำให้ชุมชนเติบโตและมีความสุข ความสำเร็จของสวนไม่ใช่แค่การสร้างสิ่งที่สวยงาม แต่ยังคงเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สุดท้าย เทอรี่รู้สึกภูมิใจที่ได้เห็นสวนของเธอเป็นสถานที่ที่สัตว์ทุกตัวมารวมตัวกันและมีความสุข เธอรู้ว่าความร่วมมือและความมุ่งมั่นในการทำงานร่วมกันนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ความฝันของเธอกลายเป็นความจริง คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การทำงานร่วมกันและการแบ่งปันความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน การช่วยเหลือซึ่งกันและกันและการเรียนรู้จากประสบการณ์เป็นพื้นฐานของการสร้างสิ่งที่ดีและมีความหมายในชีวิต การมุ่งมั่นและความร่วมมือสามารถทำให้ความฝันของเรากลายเป็นความจริง และทำให้ชีวิตของทุกคนดีขึ้นได้นะคะ